เช้าวันหนึ่งในวันที่อากาศอบอุ่น ลึกเข้าไปในป่าเขตร้อน ชาวนาคนหนึ่งผู้มีชีวิตเพียงลำพัง กำลังเดินผ่านพงไพรที่หนาแน่น อากาศชื้นและพื้นดินอ่อนนุ่มใต้รองเท้าของเขา เต็มไปด้วยใบไม้ที่ร่วงหล่นและดินที่เปียกโชก ขณะที่ชาวนาเดินทางผ่านป่า เขาเดินไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตายอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ งูเห่านอนแข็งทื่อและไม่เคลื่อนไหวจากความเย็นของน้ำค้างตอนเช้า งูไม่ขยับและดูเหมือนว่ามันกำลังจะตาย ชาวนารู้ดีว่างูตัวนี้อันตราย การกัดของมันอาจทำให้ถึงแก่ชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นหัวใจของชาวนาเต็มไปด้วยความสงสาร เขาจึงเก็บเอามาเลี้ยง โดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร เขาคิดกับตัวเองว่า ฉันไม่สามารถทิ้งมันให้ตายอยู่ที่นี่ ดังนั้นชาวนาผู้ใจดีจึงโน้มตัวลงและหยิบงูขึ้นอย่างระมัดระวัง เขาคอยดูแลด้วยความจริงใจ ห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะตาย เฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง หลังจากผ่านไปสักครู่ความอบอุ่นจากร่างกายของชาวนาฟื้นฟูงูขึ้น งูเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดวงตาของมันกระพริบเปิด และมันเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่เมื่อมันกลับมามีแรง มันกัดชาวนาที่หน้าอก ตรงที่เขาเคยถือมันไว้ ชาวนารู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการกัด และรู้ว่าพิษของงูอยู่ในร่างกายของเขา เขารู้ว่าเขามีเวลาไม่มากแล้วขณะที่เขานอนอยู่อ่อนแรงและใกล้ตาย ชาวนามองไปที่ผู้คนที่มารวมตัวกันรอบตัวเขา แต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดี ด้วยความที่เขาไว้ใจ น่าเสียดาย กลับต้องตายด้วยพิษงู ชาวนาหายใจเฮือกสุดท้ายงูเลื้อยไปในป่า ปล่อยให้ทุกคนจดจำชะตากรรมที่น่าเศร้าของชาวนา นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริงว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ อะไรบางอย่างให้ทำดีสักแค่ไหน ไม่เชื่อง ไม่รัก ไม่จริง